2019 2020 ลูกไหนเดียวกัน แล้วมันเหมือนกันเหรอเนี่ย เฮ้ยโยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตอนใหม่ของเราแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามีลูกฟุตบอลจาก Adidas นะครับซึ่งเป็นรุ่น Finale นะครับเป็นลูกบอลที่ใช้ในการแข่งขัน ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับซึ่งเป็นการแข่งขันฟุตบอลถ้วยที่ใหญ่ที่สุดในการชิงแชมป์ของสโมสรในยุโรปนะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมก็มีลูกฟุตบอลที่ผมได้มาใหม่ก็คือนี่ครับลูกนี้ครับ Adidas Finale Final Istanbul ครับก็คือรุ่นนี้เขาจะจัดรอบชิงที่อิสตันบูลที่ประเทศตุรกีนะครับส่วนรุ่นที่ผมมาเปรียบเทียบก็คือรุ่นนี้ครับ Final Madrid นะครับรุ่นที่แข่งรอบชิงมาดริดเมื่อปีที่แล้วที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์นะครับ <laughs> ซึ่งทั้งสองรุ่นเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันมีความแตกต่างและเหมือนกันในบางจุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความแตกต่างและเหมือนกันในบางจุดทั้งสองรุ่นนี้มีความแตกต่างไงบ้างครับ แล้วก็มันจะมีรุ่นรองท็อปหรือรุ่นอะไรที่เพื่อนๆสามารถซื้อไปเตะได้ หรือใครอยากซื้อรุ่นตัวท็อปไปใช้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของลูกฟุตบอลรุ่น Finale แล้วกันว่ามันมีรายละเอียดอะไรไงบ้างครับ มากันที่สีสันและการออกแบบของ Adidas Finale Final Istanbul นะครับซึ่งเป็นรุ่นที่ใช้ในการแข่งขันรอบน็อกเอาท์คือหรือรอบ 16 ทีมสุดท้ายในการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็จนถึงรอบชิงชนะเลิศเลยครับซึ่งสีสันและการออกแบบเนี่ยจะเห็นว่ามันมีหลักๆเลยก็คือแถบหนังเนี่ยก็จะเป็นรูปดาวสีขาวเหมือนรุ่นเก่าเลยนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างก็คือสีที่แทรกมาตรงแถบหนังที่เป็นหกเหลี่ยมนะครับมันก็จะเป็นสีม่วง สีชมพู สีฟ้า สีดำแล้วก็เป็นสีเขียวนะครับซึ่งสีเหล่านี้มันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับแผนที่ของเมืองอิสตันบูลครับซึ่งเป็นภาพเหมือนแบบภาพวาด painting อะครับผมว่ามันเป็นลายที่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ในภาพวาดหรือเปล่าเนี่ยเผื่อใครหาลักษณะพิเศษอะไรเจอเดี๋ยวก็ลองไปหาดูแล้วกันถ้าใครซื้อมานะครับในรุ่นตัวท็อปนะครับซึ่งจากข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยการออกแบบโดยรวมเขาก็จะสื่อถึงเมืองอิสตันบูลแน่นอนอย่างชัดเจนเลยเพราะว่าเป็นเมืองที่เขาจัดรอบชิงที่อิสตันบูลประเทศตุรกีครับลายสีสันที่เห็นเนี่ยก็โอเคสวยงามเลยแล้วก็ผิว texture เนี่ยถ้าดูใกล้ๆเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างจากรุ่นเก่าอยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะอธิบายในเรื่องเทคโนโลยีแล้วกันซึ่งสีสันและการออกแบบโดยรวมเนี่ยผมว่ารุ่น Finale เนี่ยหลักๆเนี่ยเขาก็จะเน้นไปแถบหนังที่เป็นรูปดาวเพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ดาวของทวีปยุโรปนะครับเหมือนสัญลักษณ์ของโลโก้ของ UEFA Champions League ที่เป็นรูปดาวเหมือนกันทาง Adidas ก็เลยออกแบบลูกบอลมาให้เป็นเอกลักษณ์ของการแข่งขันรุ่นนี้โดยเฉพาะครับซึ่งในแต่ละปีเนี่ยลูกฟุตบอลรุ่น Finale ของ Adidas เนี่ยก็จะมีสีสันที่ มีเปลี่ยนออกไปบ้าง แต่ยังคงมีหลักๆ ก็คือเป็นรูปดาว 5 แฉกของทวีปยุโรปไว้อยู่นะครับ มากันที่ข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไปก็คือเทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิตนะครับสำหรับปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้เทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิตก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็คือเทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิตลูกฟุตบอลนะครับ วัสดุที่ใช้ก็เป็นโพลียูรีเทนหรือ PU นะครับ ซึ่งมีความนุ่มและเหนียวนะครับ แล้วก็เวลาเราเตะบอลหรือสัมผัสบอลอะไรเนี้ยมันก็จะไม่เจ็บไม่แข็งเหมือนลูกบอลที่เป็น PVC ครับ ซึ่งความแตกต่างของเทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิตทั้ง 2 รุ่นนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือ texture บนพื้นผิวครับ พื้นผิวรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ ถ้าดูใกล้ๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันครับ รุ่นเก่าเนี่ยก็เป็น micro texture เหมือนกัน แต่ลูก texture พื้นผิวเนี่ยมันจะเป็นทรง diamond shape เป็นแบบเป็นเม็ดคล้ายๆทรงข้าวหลามตัดเม็ดเล็กๆเม็ดเล็กๆหรือเป็นลายรูปเพชรเม็ดเล็กๆนะครับอยู่บนพื้นผิวครับ ส่วนรุ่นใหม่เนี่ยจากที่ผมสังเกตเนี่ยก็คือ texture พื้นผิวเนี่ยมันจะมีความละเอียดกว่า แต่มันเหมือนจะลื่นกว่านิดนึงด้วยนะ เพราะว่ามันคล้ายๆเป็นรูปสี่เหลี่ยมคล้ายๆแบบเป็นตารางตารางอะครับ ซึ่งตรงนี้คือความแตกต่างของรุ่นเก่า แล้วก็รุ่นใหม่ที่มีพื้นผิว texture ที่ต่างกัน ส่วนโดยรวมความกลมของลูกฟุตบอลเนี่ยก็ขนาดก็ไม่ต่างกันนะครับ แล้วก็จากที่ผมลองเตะดูแล้วเนี่ยวิถีโค้งวิถีอะไรมันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ครับ ซึ่งการผลิตลูกฟุตบอลรุ่นท็อปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้มาตรฐานของฟีฟ่าครับ ถ้ารุ่นรองลงมาเนี่ยก็จะเป็น FIFA Quality ครับ ส่วนรุ่นที่เป็นรุ่นท็อปที่ใช้ในแมตช์แข่งขันจริงเนี่ยก็จะเป็น FIFA Quality Pro ครับ หมายถึงว่าใช้สำหรับแมตช์แข่งขันที่เป็น Professional ครับ ซึ่งพอพูดถึงเรื่องมาตรฐานฟีฟ่าเนี่ยเราก็ต้องเข้าเรื่องข้อที่ 3 ก็คือเป็นเกี่ยวกับคุณภาพและมาตรฐานของลูกฟุตบอลนะครับ ซึ่งเราก็จะสังเกตว่ามาตรฐานฟีฟ่าเนี่ยเขาก็ไม่ได้กำหนดว่าลูกฟุตบอลเนี่ยจะต้องออกแบบเป็นลายอะไรเขาแค่มีมาตรฐานที่ชัดเจนบันได 7 ข้อที่ผมเคยทำคลิปไว้แล้วก็สามารถไปดูได้ว่ามาตรฐานฟีฟ่าเนี่ยมีอะไรบ้างในคลิปนี้นะครับมาตรฐาน 7 ข้อของฟีฟ่าครับรุ่นที่ผมได้มาเนี่ยส่วนใหญ่เพื่อนๆก็สังเกตในช่องผมมันจะใช้ลูกฟุตบอลรุ่นท็อปหรือลูกฟุตบอลรุ่นรองท็อปที่มีตาฟีฟ่าการมีตาฟีฟ่าเนี่ยดีอย่างไร ผมก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ลูกฟุตบอลทุกรุ่นนะครับที่มีตาฟีฟ่าแล้วจะมีคุณภาพที่ดีและใช้ได้นานครับอย่างยี่ห้อที่ใช้ในฟุตบอลโลกทุกครั้งก็คือเป็นยี่ห้อ adidas เนี่ยถามว่ามีคุณภาพมาตรฐานอะไรสิ่งที่แตกต่างจากลูกฟุตบอลถูกๆกับลูกฟุตบอลแพงๆก็คือลูกฟุตบอลเนี่ยมันจะเก็บลมได้นานกว่าลูกฟุตบอลราคาถูกๆเพราะว่าเวลาเขาผลิตมาเนี่ยเขาจะมีการตรวจสอบยางในของลูกฟุตบอลให้มีแบบลมซึมออกภายนอกให้น้อยที่สุดเพราะว่าเวลาแข่งขันจริง 90 นาทีอย่างเงี้ยลูกฟุตบอลจะต้องมีลมเสถียรอยู่ตลอดเวลานะครับนี่ก็คือข้อดีของลูกฟุตบอลรุ่นท็อปซึ่งถ้าถามว่าคุณภาพของลูกฟุตบอลแพงๆเนี่ยมันดีกว่ายังไงผมก็เคยพูดในคลิปเก่าๆแล้วว่าลูกฟุตบอลแพงๆเนี่ยมันใช้ได้นานอย่างเช่นลูกฟุตบอลปี 2010 ผมก็ยังใช้เตะอยู่ปัจจุบันนี้เพราะว่าคุณภาพวัสดุในการผลิตเนี่ยมันค่อนข้างจะมีเกรดที่สูงใช้ได้นานนะครับนั่นก็เป็นสาเหตุว่าทำไมลูกฟุตบอลแพงๆเนี่ยมันก็จะ ค่อนข้างมีอายุการใช้งานที่นานกว่าลูกฟุตบอลราคาประมาณ 200-300 บาท หรือลูกฟุตบอลอีกแบบหนึ่งที่เป็นเทคโนโลยีรุ่นเก่าคือเป็นลูกฟุตบอลแบบหนังเย็บลูกฟุตบอลหนังเย็บเนี่ยก็จะมีอายุการใช้งานที่สั้นเพราะว่าลมเนี่ยจะซึมได้ง่าย ส่วนลูกฟุตบอลรุ่นใหม่ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ใช้กาวอัดความร้อนอย่างเงี้ยมันก็จะรักษาสภาพตัว shape ของทรงกลมของลูกบอลได้ดีกว่าลูกบอลที่เป็นหนังเย็บนะครับอันนี้คือจุดเด่นของลูกฟุตบอลราคาแพงๆแล้วก็ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการผลิตนะครับอันนี้คือข้อดี โดยลูกฟุตบอล Adidas รุ่น Finale เนี่ยก็เป็นลูกฟุตบอลที่น่าซื้อน่าเก็บไว้แล้วก็แถมมีคุณภาพที่สามารถเตะได้นานก็น่าจะ หลายๆปีอยู่นะกว่าลูกฟุตบอลจะขาดจะพังแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่การใช้งานด้วยแหละครับและลูกฟุตบอลแบบนี้เราจะซื้อได้ที่ไหนบ้างนะครับก็มีเว็บไซต์ของ Adidas นะครับแล้วก็เว็บ Ali แล้วก็ร้านซูเปอร์สปอร์ตนะครับก็มีให้หาซื้อกันนะครับราคาที่ขายเนี่ยราคาลูกตัวท็อปเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 4,200 บาทอันนี้ก็ อาจจะมีโปรโมชั่นต่างๆอะไรส่วนลดอะไรมาเพื่อนๆก็สามารถรอไปซื้อได้ครับส่วน Finale รุ่นเก่าเนี่ยไม่แน่ใจราคาอาจจะลด 50% แล้วก็ได้เพื่อนๆก็ลองไปหาดูบางร้านอาจจะมีขายอยู่ก็ได้ส่วนรุ่นตัวรองท็อปของลูกฟุตบอลรุ่นนี้ก็จะมีเหมือนกันราคาก็อยู่ที่ประมาณ 1,300 ถึง 1,500 บาทนะครับซึ่งแน่นอนว่าลูกฟุตบอลรุ่นรองก็จะมีตาฟีฟ่าเหมือนกันแต่ไม่ใช่ FIFA Quality Pro ครับเป็นแค่ FIFA Quality ครับแล้วก็ตัวพื้นผิวหนังอะไรเงี้ยก็จะไม่มี texture เยอะๆเหมือนตัวรุ่นท็อปที่ผมเอามาโชว์ในวันนี้ครับส่วนรุ่นราคาต่ำกว่านั้นมีไหมก็มีเหมือนกันครับก็จะเป็นลูกบอลหนังเย็บธรรมดาราคาก็อยู่ที่ประมาณ 500-600 บาทหรือประมาณ 300-400 บาทอันนั้นก็คุณภาพก็จะลดหลั่นกันไปถามว่าซื้อแบบนั้นเตะได้ไหมก็เตะได้ครับแต่อายุการใช้งานมันจะไม่ค่อยยาวเท่ารุ่นตัวท็อปครับซึ่งถ้าผมแนะนำถ้าเพื่อนๆอยากได้รุ่นฟุตบอลตัวท็อปก็คือถ้าไม่ใจร้อนเกินไปเนี่ยเราอาจจะซื้อในช่วงลดราคาก็ได้อาจจะลดราคาประมาณ 50% เหลือประมาณลูกละ 2,500 บาทนะครับเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะซื้อลูกฟุตบอลรุ่นท็อปไปใช้นะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดที่ผมเอาฟุตบอลรุ่น Adidas Finale นะครับมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับการซื้อลูกฟุตบอลรุ่น Adidas Finale ครับแล้วก็การซื้อลูกฟุตบอลรุ่นใหม่ของเพื่อนๆนะครับที่จะเอาไปใช้เตะและใช้ฝึกซ้อมกันนะครับหรือสามารถซื้อไปสะสมเก็บไว้เป็นของที่ระลึกก็ได้นะครับซึ่งก็อาจจะเป็นความทรงจำที่ดีนะครับถ้าทีมเราได้แชมป์ในปีนั้นๆนะครับและสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ Adidas Thailand นะครับที่ส่งลูกฟุตบอลลูกนี้นะครับมาให้ผมลองใช้และลอง test เตะดูแล้วก็นำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเรา sidekickerz แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย